เดี๋ยวได้ยัง บินให้สูง
อืม แม่มาทำอะไรที่ร้านนี้
กิน ข้าวเลือดหมูอร่อย
โอเค
อิ่มกลับบ้าน
โอเค อ่า
ไม่แก่แล้ว
อันนี้ร้านเป็นตึกแถวสองห้อง นั่งสบายสบายเมื่อกี้แม่บอกคือ กางปีกให้กว้างบินให้สูง อันนี้อยู่ตรงจตุจักรบางแสนค่ะ ร้านก็จะนั่งสบายสบายอันนี้คุณนกนะคะ นี่ค่ะ ร้านสะอาดสะอ้านค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คุณนก
สวนอิซูซุ
ค่ะจากสุขุมวิทจอดรถสบายสบาย เออ ข้างๆนี้เป็นจตุจักรค่ะ ต้มเลือดหมูสุดตลาดค่ะ บางแสนต้มเลือดหมู นะแม่